มาลองเครื่องตัดหญ้านะครับ โอ้ยน้ำมันก็ไม่มี <coughs> ไม่ได้ ตัดตั้ง2 เดือนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเปิดน้ำมันก่อน จะติดไหม กดสวิตช์ลงมานะครับ แล้วก็มาแยกน้ำมันนี่นะครับ นี่นะครับมันมีตัวแยกอยู่นะครับ จะติดไหมเนาะนี่เนาะ ไม่ธรรมดานะครับ มันมีตัวแยกน้ำมันอยู่นี่นะครับทุกคนเนี่ย เป็นพลาสติกเนี่ย
มันใส่อะไรซื้อไว้
วันนี้จะมาลองเครื่องตัดหญ้านะครับ เก็บไว้นานนะครับ เดือนกว่าแล้วยังไม่ได้สตาร์ทเลย ตั้งแต่เดือน2 เดือนแล้วมั้งนะ จะติดหรือเปล่าเนาะครับ
เปลี่ยนด้วยมีดนะครับ เปลี่ยนด้วยมีดก่อนครับ ติดไปหมดเลย ติดไปหมดเลย ยุงก็เยอะ
มาลองเครื่องตัดหญ้านะครับ โอ้ยน้ำมันก็ไม่มี <coughs> ไม่ได้ ตัดตั้ง2 เดือนเนี่ยนะครับทุกคน แล้วเปิดน้ำมันก่อน จะติดไหม ปกตินะครับถ้าเรา ไม่ได้ใช้งานนานๆมันจะไม่ค่อยติดนะครับทุกคน เพราะระบบน้ำมันมันแห้งมันระเหย มันต้องมา ไล่กันอีกนานอยู่นะ ลองดูว่ามันจะติดไหม ถ้าติดก็ถือว่าสุดยอดแน่ๆนะ มันน่าจะติดยากเหมือนกันนะผมว่านะ ลองดูครับ เติมน้ำมันแล้ว ลองดูครับ กดสวิตช์ลงมานะครับ แล้วก็มาแยกน้ำมันนี่นะครับ นี่นะครับมันมีตัวแยกอยู่นะครับ จะติดไหมเนาะนี่เนาะ ไม่ธรรมดานะครับ มันมีตัวแยกน้ำมันอยู่นี่นะครับทุกคน เป็นพลาสติกเนี่ย ใกล้จะติดแล้ว ต้องมาไล่อากาศก่อน เราไม่ใช้งานนานๆนะครับ เครื่องตัดหญ้านี่นะครับ มันก็จะสตาร์ทยากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ปิดเปิดอากาศเข้านะครับ อันนี้ผมทำอยู่เมื่อกี้นี่ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวแยกอยู่นี่นะ เป็นพลาสติกนี่นะครับ แยกน้ำมันนะ เพื่อที่จะให้มันมาเข้าคาบูนี่นะครับ แล้วก็เปิด วาล์วตัวนี้ปิด ให้น้ำมันมันขึ้นมานะครับ เมื่อน้ำมันขึ้นมาเราก็ ดึงวาล์วตัวนี้ลงนะครับ ก็ดึงสตาร์ทเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำมันระบบน้ำมันมันแห้งนะครับ ก็เอามาบอกกันนะครับ ว่า ถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับ การสตาร์ทเครื่องมันก็ยากอยู่ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทุกคน 2 อาทิตย์ให้ เอามาลองครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ ยาง ของคาบูเนี่ยนะครับเขาเรียกไดอะแฟมนะยางที่มันจ่ายน้ำมันนะ ไม่ให้มันแข็งนะครับ มันจะ การจ่ายน้ำมันมันจะดีนะครับ แต่ว่าถ้าทิ้งไปนานๆนะก็เก็บไว้นานๆนะครับ ตรงที่คาบูมันเนี่ยนะครับที่มันจะมีแผ่นน้ำมันอยู่ ที่จ่ายน้ำมันมันจะแข็งนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเรา อาจจะติดยากแล้วก็อาจจะคาบูอาจจะเสียเลยนะครับ ในเมื่อแผ่น ยางมันเนี่ยนะครับแผ่นพลาสติก ไม่ใช่พลาสติกสิยางนะ ตรงที่จ่ายน้ำมัน มันเสียนะครับมันแข็งนะครับ แล้วก็ ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทางนี้ปกติมันจะนานกว่านี้นะ อีกอย่างมันอากาศมันร้อนด้วยนะครับ ถ้าเป็นอากาศในช่วง หน้าหนาวนี่โอ้โหเอาการเหมือนกันนะครับ ติดยากเหมือนกันตัวนี้เครื่องมันร้อนนะครับ เราก็ทำแป๊บเดียวก็ติดแล้วนะครับ จะได้ไปตัดหญ้าสักหน่อยหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ